คนละครึ่งเฟสสามปรับโฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม เตรียมแจก สามพัน บาทเช็คเลยใครมีสิทธิได้ เช็คเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง คอมเพื่อขอรับสิทธิ์ สามพัน เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง โครงการคนละครึ่งปรับโฉมเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง คอมใหม่เพื่อรองรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามที่จะเริ่มเปิดให้ประชาชนเข้าขอสมัครเพื่อรับสิทธิ์ สามพัน บาทได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ ตั้งแต่เวลา ศูนย์ หก ศูนย์ จุด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นาฬิกา ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสสามจะต้องใช้จ่ายร่วมกับภาครัฐร้อยละห้าสิบ เพื่อซื้อสินค้าค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปรวมถึงค่าบริการเช่นร้านนวดสปาทำผมทำเล็บ ค่าเดินทางขนส่งสาธารณะยกเว้นสลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ โดยรัฐบาลจะช่วยออกค่าใช้จ่ายให้วันละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือคนละไม่เกิน สามพัน บาทตลอดระยะเวลาโครงการ รวมใช้งบประมาณรวม เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท สำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามสำหรับประชาชนมีดังนี้ มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน ประชาชนสามารถเลือกลงทะเบียนได้หนึ่งโครงการเท่านั้น ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดอกจัน ดอกจันผู้ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถตรวจสอบมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐได้ที่ ดับเบิลยู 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 ซี จี ดี โอ ที เอช ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผ่านบัตรประชาชน ดอกจันตรวจสอบผู้ได้รับสิทธิผ่านบัตรประชาชนได้จาก ดับเบิลยู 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 เราชนะ คอม ไม่เป็นผู้ใช้สิทธิโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้